เสร็จปุ๊บ อย่างเงี้ย
สุดยอดเลยครับคือสุดยอดเลยครับคือสุดยอดเลยครับ
คือ กล้องพร้อม
พร้อม
ไฟพร้อมทีมงานพร้อม
พร้อม
นกทิ้งรัง C1 take 1
Action cut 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 อะไรของมึงเนี่ยรถ มึงเคยจูบไหมเนี่ย มานี่ทำให้ดู โอ้ยเอ็งดูดีๆเนี่ยเอ็ง inner มันต้องมาเข้าใจป่ะเล่นเอ็งต้องมั่นใจตัวเองหน่อย
ครับผมครับ
จับปุ๊บนะเอ็ง อย่างเงี้ย เป็นเปล่า
เป็นครับเป็นครับเป็น
ให้โอกาสอีกรอบนึงอ่ะไป จ้างมาก็แพง อ้าวกล้องพร้อม ทีมงานพร้อม
นกทิ้งรัง C1 take 2
พอโอ้โหมึงทำอย่างนี้อีกแล้วไอ้รถมึงเด็กร้อยซี่ไหมเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
มานี่เสียชื่อร้อยซี่หมด อะไรของมึงเนี่ยจะทำอะไรมึงอย่าประมาทดิ
ครับผมครับครับ
ตั้งใจแล้วมึงอย่าเห็นกล้องไม่ต้องสนใจเลย เองก็
หลายอย่างเลย
ไม่ เห็นไหมผู้กำกับเนี่ยเห็นไหมหัวหน้าเองเลยเชียร์แล้วเชียร์อีก
ครับผมครับ
นั่งพอกล้องสั่งปุ๊บ action เองไปเลยกอดปุ๊บเสร็จ
ไปอารมณ์มึงเลย
เป็นไหมแค่เนี้ย เอ็งจำไว้นี่เอ็งมาถึงปุ๊บต้องมั่นใจเข้าใจป่ะ
ครับผม
มาถึงปุ๊บพอกล้อง action ปุ๊บเอ็งจับ เนี่ย เป็นไหม
เป็นครับ
มึงจะให้เสียชื่อเฮียตั้มดิ
ครับผม
อาจารย์ออสพ่อมึงก็นอนอยู่นี่ ให้โอกาสอีกรอบนึงถ้าพลาดมึงกูไม่จ้างมึงแล้วโอเค อ้าว กล้องพร้อม ทีมงานพร้อม
นกทิ้งรัง C1 take 3
พอเลยมึงอะไรวะมึงก็เข้าให้มันแบบนั้นสิมึงเคยจูบใช่ไหม
เคยครับ
เอามึงลองจูบไปสิ ไม่ใช่จูบแขนมึงเนี่ยลองดู มึงก็ทำได้นี่หว่า ทำไมทำไม่ได้เดี๋ยวกูให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะถ้ามึงอ่านนี่นะ เอาทีมงานโอเคนะกล้องพร้อม
นกทิ้งรัง C1 take 4
Action สั่นอีกแล้วมึงสั่นอีกแล้วเป็นอะไรเนี่ย มึงเป็นอะไร
เปล่าครับไม่ได้เป็นอะไร
ลูกพี่ไม่เคยพาไปซี่เหรอ
เคย
มานี่มานี่มึงดูกูให้ดีเนี่ย นั่งปุ๊บพอกล้องเอ้ายิ้มทำไมอีก
มา
เอาโอ้ อะ นั่งปุ๊บพอภูมิกับสั่งปุ๊บ action เองต้องมั่นใจเลย ต้องเตรียมพร้อมที่จะซี่แล้วเข้าใจป่ะ มึงมาถึงปุ๊บ action เนี่ยทำเป็นไหม
เป็นครับ
ไหนลูกเล็กเอาลิ้นมาดูดิลิ้นดูดิเฮ้ยยังไม่จบ
ยังไม่จบเหรอ
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวมาถือกล้องนะ
พอแล้ว
เนี่ย
ถือกล้องนะ
ให้อีกทีนึงให้อีกทีนึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้าไปผ่านนะ
บ่พันเนี่ยกูเรียนในเบื้องนะ
เดี๋ยว กล้องพร้อม Action
นกทิ้งรัง scene 1 take 5
โถ่เอ้ยแค่เข้ามึงก็ผิดแล้วมึงก็ต้องแบบมั่นใจหน่อยสิคึกคักคึกคักเสร็จปุ๊บ อย่างเงี้ย
คือ งั้นไม่ไปเลยรถไปแล้วนะ
ไปแล้วกูไม่อยู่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 แล้ว
อาจารย์น็อต อาจารย์น็อตจะคิดจังไงกับบทสี่บทเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
คอยไปเลยซะไป
ฮะ
เดี๋ยวเห็นหรือยังวะ
ก็เหลือทิ้งไว้แค่
บ่ได้เห็นอ่ะ
นกทิ้งรังครับเจ้าคิดจังไงกับบทนี่
นกทิ้งห้างโอ้บดนี่โอ้ สุดยอดได้เลยนาใส่คอยไปเล่นเนาะ
น่าเจ้าสิเรียน
เออ
เจ้าไหวอยู่บ่
ไหวแล้วเนาะ โอ้
อาจารย์น็อตว่าอาจารย์น็อตว่าให้อาจารย์น็อตเรียนเอง
ย